สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญา ริ่นรื่น มาจากโรงเรียนบ้านปอยเดินอินทรศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง วันนี้หนูจะมาอ่านทำนองเสนาะบทหลักเรื่องพระอภัยมณี ตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวก และบทเลือกปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตราค่ะ บาดเดียวดัง งางเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะแงหาง เห็นโยคีขี่รุง พุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่า อย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมากเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนาลานนาง รู้สิ่งใด ไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับ ไปกับตา ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจา ปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญ เป็นรากฐานเถิดตน พ้นลำเค็ญ เลขเป็นโท โบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวียไว้ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนา รู้ท่าคน หนังสือเป็นตรี วิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ ไม่ไรผล ยามยากแสนแค้นครับ ไม่อับจน ได้เลี้ยงตน ด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับ ลับรังนี้ ที่สูญแท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่ ลือทั่วชั่วฟ้าดิน ขอบคุณค่ะ